ระบำรีดไถเงินจากผู้เล่นฉากที่สาม ขอใจเธอแลกเบอร์โทร ยูล่า มิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบ ได้ข่าวว่าจะเมินฉันและเอาเพชรมาสุ่มคาซึฮะงั้นเหรอ นี่แน่ เฮ้ย มันผู้ใดที่บังอาจปฏิเสธฉัน ความแค้นนี้ฉันจะจำเอาไว้ นี่จะเป็นการเต้นรำเพื่อประกาศให้เหล่าผู้เล่นได้รับรู้ น้อมรับฉันและจ่ายเงินทั้งหมดที่มีเพื่อฉัน คาซึฮะน่ะเต้นไม่ได้อย่างนี้หรอกนะ primogem ต้องเป็นของฉัน ในฐานะทายาทของคนบาปจะต้องปลดให้ถึงหกกลุ่มดาวเพื่อชำระความแค้นนี้ให้จงได้ เฮ้ย เอาละ พร้อมอธิษฐานกันหรือยัง จงสั่นสะท้าน ล้มละลายกันให้หมด
ว้าว
สรุปเธอจะเลือกใครงั้นเหรอ
อ๋อ <laughs> พอดีฉันเป็นผู้หญิงนะฉันก็เลย
งั้นก็ดี ถ้างั้นฉันขอให้เธอ หลุดเรทก็แล้วกันนะ
เฮ้ ฮะ